สวัสดีค่ะทุกท่านมาแล้วถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ FC เรามาลุ้นของกันเลย มีอะไรนะคะทุกคน นี่ของก็เยอะแยะ หลายอย่างมากเลยนะคะ FC ลูกสาวได้เรียนจบม.6 เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นงานปัจฉิมวันสุดท้ายเนาะ เป็นวันสุดท้ายเป็น ความภูมิใจของพ่อของแม่ มีลูกหลาน ลูกเต้าได้เรียนจบ เป็นภาพที่ประทับใจของพ่อของแม่นะคะ FC อันนี้ก็คือว่าวุฒิ ที่จบม.6 นะคะทุกคนโรงเรียนกัน ชำนาญวิทยาจ้า หลายอย่างกันเลยเนาะ เสียที่ยากก็บ่ได้เอากล้องไปที่โรงเรียนถ้าเอาได้ไปโรงเรียนก็ได้ถ่ายที่โรงเรียนมันก็ ดีนะ FC ของฝากของขวัญอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ อันนี้ก็คือว่า โรงเรียนสำนานสามัคคีวิทยานะคะ ใบที่อันรูปที่อัน ประกาศหรือว่าเรียนจบเนาะ นี่แหละทุกคน ภูมิใจ ที่ลูก หลานทุกคนได้เรียน จบแล้วนั่นแหละเราจะไปต่อไซก็ว่าอีกทีหนึ่งเนาะทุกคน พ่อแม่ก็ดีใจ ดีใจกับพ่อกับแม่ลูกๆหลานๆด้วย ทุกคน ลูกสาวที่อยู่ด้านบน ความสุขเห็นแล้วก็พ่อแม่ก็ดีใจได้ความสุข แล้วก็ได้รอยยิ้ม ไปด้วยนั่นแหละ สวัสดีค่ะ พี่น้องเลยค่ะ FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นวันดีวันหนึ่งเนาะ ก็ลูกสาวนะคะทุกคน เป็นงานปัจฉิม เรียนจบม.6 เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาดูกันแต่ว่าตอนที่ในโรงเรียนก็บ่ได้ไปถ่ายให้ลูกหลานดูกันเนาะ เพราะคนมันหลาย ยากอะลืมโทรศัพท์ด้วยบ่ได้ไปอันนั้น โรงเรียนสำนานวิทยานะคะทุกคน ใบ จบม.6 เนาะจบแล้วคือว่า ฉลองปิดท้าย จบป.6 ค่ะม.6 ค่ะเว้าผิดเว้าถูกค่ะทุกคน อันนี้ก็คือของขวัญเนาะ ของเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนจากฝูงหรือว่าจากครูเพื่อนให้นั่นเองเนาะทุกคนร่วมกัน หลายกล่องเยอะแยะทุกคนอันนี้ก็บ่ทันละแกะ จากเพื่อนเหมือนกัน นะคะ ของเล็กๆน้อยๆ ในนี้นะทุกคนในถุงนี้ก็มีนะคะทุกคน โอ้อะไร มารุ่นกันนี่ก็ข้างในนะคะทุกคน โอ้ เป็นอันนี้เป็น รุด รุดรุดรุด มาจากในพันสัน โซกสันอวยพรนะคะ คนอวยพรซึ่งกันและกันนั่นแหละ เป็น ความประทับใจ โอ้ ของขวัญ นี่ love love สัน <laughs> love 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 มา หนึ่ง สอง สามสี่ห้า โอ้อัน ของกระจิกกระจิก จะเป็นของอันนั้นน่ารักมาก โอ้ มัดโบน้อย มัดโบคือว่าของขวัญเนาะ ของฝากกระจุกกระจิก อันนี้ก็คือบัตร เวลาจะเข้าโรงเรียนหรือว่าอะไร นะทุกคน คล้องคอ นี่คือ จะเป็นช่อดอกไม้ สวยงามมากทุกคน อันนี้ก็ช่อใหญ่กำใหญ่ <laughs> สลองกันค่ะว่าลูกหลานเนาะ สวยงามมากเลยนะคะ FC ก่อนสลอง อันนี้เป็นดอกตะวันนะคะทุกคนสวย หลาย ดอกไม้ดอกไม้อันนี้ก็เป็นดอก กุหลาบ โซ่นี้สวยมากทุกคน <laughs> สวยมากเลย อังกฤษเนี่ย อังกฤษ อังกฤษ โซ่สวยๆ งามๆ ทุกคน ก็ดีใจนำลูกเนาะ ได้เรียนจบแล้ว เรียนดีนั่นแหละ เกรด 1 อันเกรด 4 ตลอดค่ะทุกคน เป็นภูมิใจของพ่อของแม่ นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ก็ขอให้ FC ทุกท่าน จงเจริญรุ่งเรือง มีความกรุณาเมตตากับตายาย โดยมาตลอดเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ย่าก็ดีใจแล้ว ทุกคนดีใจแล้วก็ภูมิใจ ที่มีลูกหลาน แล้วก็ FC หรือว่าพี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคน มีความกรุณาเมตตา มาเบิ่งมาแยง หรือว่าเบิ่งคลิปเบิ่งอะไรให้เรา เราก็ดีใจนะคะทุกคน ภูมิใจ บ่มีหยังหลาย วันนี้ก็ขอให้ลูกๆ หลานๆ FC ทุกท่าน ชอบกดไลค์ ขอใส่กดแชร์ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อๆ ไป ก็ขอให้ลูกหลาน การร่ำการเรียนหรือว่าอะไรก็ขอให้ก้าวหน้ามั่นคง ผลหมากรากไม้เนาะ ก็ออกผากออกผล หรือว่าขายทุเรียนฮั้วสวน ก็ดีๆ นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจ เบิ่งกันมา ย่าก็เว้าก็บ่ถูกเนาะ เจอกันใหม่เด้อลูกหลาน ยังไงก็ขอขอบใจนั่นแหละค่ะ
มื้อนี้มีแต่มา
FC ทั้งใต้ทั้งเหนือทั่วประเทศ ฝั่งลาวฝั่งไทย เมืองฝรั่งอังกฤษค่ะ มีอะไรอภัยกันได้ก็อภัยกันเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ค่ะ